เอฟเฟกต์ใหม่ ภาพนิ่งกระพริบตาได้ ทำยังไง แม่วันสอนให้ไปดูค่ะ
ให้เราเข้าไปที่หน้าช่อง TikTok ของเรานะคะ แล้วกดหัวข้อบวกค่ะ คลิกปุ่มอัปโหลด ให้เรานะคะทำการเลือกรูปของเรามา1ใบค่ะ แล้วกดคำว่าถัดไปนะคะ ให้เราคลิกด้านบนเพื่อที่จะลบเสียงออกก่อนนะคะ แล้วให้เราคลิกที่คำว่าแก้ไขค่ะ มองไปบาร์ด้านล่างหาคำสั่งที่ชื่อว่า Effect ค่ะ จนมาเจอรูปที่ชื่อว่า Closed Eye ตัวนี้ โอเคไหม หลังจากนั้นติ๊กถูกก่อนค่ะ หดตัวเอฟเฟกต์เข้ามาให้อยู่ที่ 1 วินาทีแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกด้านท้ายค่ะ ให้เขามาอยู่ที่ตรง 2 วินาที เขาก็จะเป็นการกระพริบตาแบบนี้ แล้วให้เราคลิกเขาอีกหนึ่งครั้งนะคะ คลิกตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้หัวข้อที่ชื่อว่าคัดลอกค่ะ นำเขามาวางไว้ตรง 3 วินาทีค่ะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยทำการกระพริบตา 2 รอบแบบนี้นะคะ ทีนี้ให้เราเลื่อนความยาวคลิปวิดีโอมาที่ 1 วินาทีแบบนี้นะคะ แล้วก็คลิกเพิ่มเอฟเฟกต์ค่ะ และให้เพื่อนๆมาเลือกหัวข้อที่ชื่อว่า Beating Heart ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ โอเค คราวนี้นะคะให้เราคลิกที่ตัวเอฟเฟกต์ตัวนี้นะคะ แล้วก็คลิกคัดลอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็นำเขานะคะ คลิกลากสีเทาแบบนี้นะ นำเขานะคะมาวางไว้ด้านล่างค่ะ ให้ซ้อนกันแบบนี้ ให้ตรงกับตรงตอนที่เราหลับตา เขาก็จะลืมตาแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะให้เราเลื่อนความยาวคลิปวิดีโอมาที่ 5 วินาทีนะคะ แล้วก็คลิกที่รูปหลักของเรานะ และคลิกคำสั่งที่ชื่อว่าแบ่งฉากค่ะ แล้วก็กดลบด้านท้ายนะคะ จากนั้นให้เราค่ะเลื่อนไปที่ด้านหน้านะคะ แล้วก็คลิกหัวข้อที่ชื่อว่าเสียงค่ะ คลิกคำว่าเพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็เลือกเพลงที่เราชอบเลย ยกตัวอย่างแม่วันจะเลือกเพลงนี้นะคะ แล้วก็ติ๊กถูกค่ะ โอเค เสียงเพลงมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราคลิกบันทึกนะคะ แล้วก็คลิกถัดไปนะคะ
ใครหาเอฟเฟกต์ไม่เจอ แม่วันทิ้งเอฟเฟกต์นี้ไว้ให้ในคลิปวิดีโอ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนรู้การทำคลิปให้มีรายได้ เรียนกับแม่วันดันช่อง